สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของ การเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับทีนี้เรามาดูกันว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวคุณเองนะครับได้เป็นไพ่ Queen of Cup แล้วก็เป็นไพ่ The Hangman King ถือดาบ Four of Cup ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่ Knight ถือถ้วยเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อนะครับ สามไม้ เจ็ดเหรียญ Chariot The Sun ใบสุดท้ายนะครับแปดถ้วยอิทธิพลใต้สำหรับ Lover นะครับโอเคไพ่ถูกเปิดครบทุกใบแล้วทีนี้เรามาดูกันว่า ดวงของชาวสิงห์จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอืมเท่าที่ดูชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ ตอนนี้อาจจะดูมีโอกาสแนวโน้มทิศทางของความอึดอัดใจบ้างความรู้สึกที่อาจจะดูแบบกดดันบ้างในบางครั้งแต่ก็จะค่อยๆแบบมีความหวังสิ่งดีๆเข้ามานะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแบบมีความรู้สึกที่โอเคขึ้นมีความรู้สึกสามารถที่จะเหมือนกับคลี่คลายสถานการณ์สิ่งต่างๆเหล่านั้นได้อาจจะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนนี้สำหรับชาวสิงห์อาจจะมีโอกาสเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับหรืออาจจะไปทำงานไปเที่ยวก็ได้เนาะแล้วแต่บุคคลเนาะอาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางประมาณนี้ได้เพราะมีไพ่ The Chariot เกิดขึ้น Chariot นะหมายถึงไพ่ของการเดินทางไพ่ของการปรับการโยกย้ายสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยอาจจะดูมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้เนาะหรืออาจจะมีโอกาสของการ ยกย้ายถิ่นฐานสิ่งต่างๆก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันเนื่องจากอิทธิพลของดาวพันธุเนาะก็คือดาว อังคาร โคจรเป็นมหาจักรนะครับอยู่ในเรือนการเงินแปลว่าเดินทางดิ้นรนหาเงินนะครับเพิ่มเติมเพื่อที่จะแบบมาให้มัน cover กับในเรื่องของการใช้การจับจ่ายสิ่งต่างๆแบบนี้เป็นต้นเนาะก็อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการเดินทางแบบนั้นก็เป็นไปได้เพราะพันธุเนี่ยหมายถึง รากฐานชีวิตหมายถึงบ้านหมายถึงอะไรแบบนี้ครับมันก็หมายถึงว่าอาจจะมีการปรับการโยกย้ายเพราะมหาจักรเนี่ยหมายถึงการวิ่งเต้นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเนาะมันก็อาจจะมีโอกาสของการที่จะต้องเดินทางอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้หรืออาจจะแบบไม่ค่อยอยู่บ้านอาจจะไปเที่ยวไปแบบเอ่อออกทริปต่างๆหรือไป เอ่อท่องเที่ยวแบบเนี้ยได้นะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะสำหรับชาวสิงห์ ทีนี้เรามาดูในเรื่องการงานกันต่อ อิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ การงานของตัวคุณเองเนี่ยคือดาวศุกร์ได้เดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะครับเป็นตำแหน่งราชาโชคนั่นไงวินาศเนี่ยหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหมายถึงคุณอาจจะมีโอกาสนะครับกับการที่มีความรู้สึกที่อยากจะเริ่มต้นอยากจะไปทำงานอยากจะมี inspiration มีการเติบโตการพัฒนาการทำอะไรที่มันแบบเปลี่ยนแปลงแล้วเพื่อให้มันมีความสำเร็จเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่าไพ่ Three of Wands เนี่ยหมายถึงการที่เราอาจจะมีศักยภาพมีการเติมเต็มมีการเพิ่มพูนศักยภาพสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นโดยเฉพาะการทำออนไลน์แล้วก็ในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศอันเนี้ยนะครับ คำว่าเกี่ยวพันกับต่างประเทศบางคนอาจจะไปทำงานกับบริษัทข้ามชาตินะครับหรือว่าอาจจะแบบ ไปทำงานกับต่างจังหวัดนะครับหรือว่าไปต่างประเทศเลยก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าบางครั้งเรามีความรู้สึกว่าเราอาจจะมีการติดต่อสื่อสารแบบเนี้ยมันอาจจะดีแล้วก็ค่อนข้างดูมีแบบดิวต่างๆอะไรเงี้ยค่อนข้างมีดิวที่ดีได้อะไรแบบเนี้ยทำให้เราสามารถที่จะมีอนาคตหรือมีโอกาสที่จะไปต่อหรืออาจจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมแบบลับๆก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวสิงห์สามารถที่จะมีการเติบโตการพัฒนาที่ดีแถมยังมี partner มีหุ้นส่วนมีกัลยาณมิตรมีสิ่งที่ดีแต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของหุ้นส่วนเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรนะครับแล้วเล็งกับดาวราหูเกิดสุริยคราสในช่วงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราอาจจะยังมีปัญหามีความผิดหวังนะครับจากสี่ถ้วยแล้วก็แฮงแมนอยู่อันนี้เราก็คงต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะแล้วก็พยายามอยู่กับ ความเป็นจริงให้มากที่สุดนะครับเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นเดือนของชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางของการที่มีดาวอาทิตย์ถูกดับแต่พอไปในเดือนกันยาเนี่ยครับกันยาเนี่ยจะเป็นครึ่งหลังครึ่งแรกเนี่ยจะยังมีปัญหาแต่ครึ่งหลังอ่ะจะโอเคขึ้นเพราะว่าวันที่สิบเจ็ดกันยาโดยประมาณดาวอาทิตย์คือดาวประจำตัวจะเดินหน้านะครับเป็นนำหน้าลัคนานะดาวจะไม่สัมพันธ์กับราหูโอกาสของความสำเร็จนะครับมันก็จะมานะจากไพ่ของ เดอะซัน คือหมายถึงคุณอาจจะได้รับโอกาสแนวโน้มทิศทางของการช่วยเหลือการสนับสนุนทำให้ตัวของคุณเองนั้นประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นเพราะว่าดาวอ่ะมันถูกดับในช่วงครึ่งแรกพอครึ่งหลังปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำแบบ เริ่มออกจากเงาของดาวราหูนะครับเพราะดาวประจำตัวเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในเรือนชะตาที่ดีขึ้นทำให้ ตัวคุณเองประสบความสำเร็จทำให้ตัวคุณเองสามารถที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จที่ดีกว่าเดิมได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีโอกาสที่จะมีการแบบได้รับผลประโยชน์หรือ การทำงานมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ inspiration ใหม่ๆแล้วก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็พันธมิตรหุ้นส่วนก็จะค่อยๆฟื้นฟูกลับมามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นช่วงนี้อาจจะต้องแบบใช้เหตุใช้ผลในการตัดสินใจหรือว่าอาจจะต้องแบบมีการวางตัวเป็นกลางมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสของการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากเพศตรงข้ามได้ด้วยนะครับคุณเป็นเพศหญิงคุณจะได้รับเพศชายช่วยเหลือคุณเป็นเพศชายก็จะได้รับเพศหญิงที่ช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยโอกาสของความสำเร็จโอกาสของการเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ไปในทางที่ดีขึ้น ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นเช่นกันนะครับโอเคประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในช่วงนี้ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะมีการเติบโตการพัฒนาที่ดีแต่ว่าบางครั้งอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองนะครับอาจจะยังมีความกดดันหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ค่อยได้ดังใจเพราะมีความรู้สึกว่าในช่วงแรก ถึงครึ่งเดือนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยังอึดอัดใจแต่พอครึ่งหลังไปแล้วเนี่ยนะครับดาว อาทิตย์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงคือดาวประจำตัวมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจึงทำให้เกิดผลลัพธ์ในทิศทางที่ดีประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับแล้วอะไรที่เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ดังใจอะไรที่มันดูมีความรู้สึกเป็นไปไม่ได้มันก็เริ่มที่จะมองเห็นทางออกหรือทางเลือกที่ดีกว่าแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างเต็มที่นะครับแต่มันก็ต้องใช้ความพยายามนะครับกับการที่เราจะทำให้ทุกอย่างมันประสบความสำเร็จที่ดีทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินสำหรับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ได้เป็นไพ่ใบนี้เลยเจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles นะครับหมายถึงตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการเงินที่ อยู่ในระดับที่โอเคนะครับไม่ได้ถึงกับแบบ ตึงมือขาดมือแต่มันเป็นอะไรที่สามารถหมุนเงินได้โอเคขึ้นสามารถที่จะมีโอกาสของการยืนหยัดในเรื่องการเงินแล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับปานกลางหรือน่าพอใจนะครับแต่ยังไม่ถึงแบบหวือหวาแต่ก็ไม่แบบถึงขั้นตกต่ำนะครับเพราะเจ็ดเหรียญเนี่ยอยู่ในระดับเลเวลปานกลางนะครับก็ถือว่าพอกินพอใช้สามารถหมุนเงินคล่องสามารถที่จะมีการพัฒนาการเติบโตการเงินแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ